ร่วมมือกับแลบภูมิภาคในครั้งนี้ค่ะว่าแต่จากนี้ไปในกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มีบทบาทหน้าที่ยังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆพวกเราคงรู้ว่าในระหว่างที่เกิดการระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ยนะครับโควิด -19 ทั่วโลกเนี่ยนะครับ การดำเนินการในเรื่องแลบเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะครับจะวินิจฉัยได้ยังไงนะครับเพื่อให้เกิดการรักษาที่ถูกต้องรวมถึงอื่นๆนะครับการตรวจสายพันธุ์การตรวจภูมิคุ้มกันนะครับการตรวจวัคซีนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยทำให้ เราเรียกว่า RPHL Regional Laboratory เนี่ยนะครับซึ่งเป็นความร่วมมือในภูมิภาคนะครับหลายๆประเทศซึ่งขณะนี้เรามี พูดง่ายๆว่าในประเทศในอาเซียน 10 ประเทศแล้วก็บวกกับเนปาลอีก1ประเทศนะครับแล้วก็วันนี้ก็ยังมี ติมอร์เลสเต้กับเรื่องของปาปัวนิวกินีนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็น 13 ประเทศเนี่ยนะครับได้มาอยู่ที่นี่นะครับมาเจอกันตัวเป็นๆหลังจากที่เราได้พูดคุยกันผ่านทางออนไลน์มาระยะหนึ่งนะครับก็ผ่านสปอนเซอร์ทั้ง2เจ้านะครับเจ้าหนึ่งก็คือคุณเจสสิก้านะครับมาร์คบีจากไฟนะครับแล้วก็คุณ เจสสิก้าสเปนเซอร์นะครับจากเรื่องของเดทรานะครับซึ่งก็เป็นหน่วยงานที่ สนับสนุนอยากให้เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นในภูมิภาคเพราะว่าถ้าภูมิภาคเราเนี่ยมีความเข้มแข็งหรือมีความแข็งแรงในเรื่องของการตรวจแลบนะครับก็จะทำให้ในภายภาคหน้าถ้ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ยเราก็สามารถจะรับมือได้จะช่วยกันสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็งนะครับแล้วก็จะช่วยกันพัฒนาแลบของทุกๆประเทศนะครับแล้วก็จะให้ความร่วมมือกันในเรื่องข้อมูลหรืออะไรต่างๆนานานะครับก็จะทำให้ ภูมิภาคเราเนี่ยมีความพร้อมและมีความเข้มแข็งมากขึ้นในการที่จะดำเนินการเรื่องนี้ครับ
ค่ะมีโรคอะไรที่จะเป็นธงร่วมกันไหมคะหรือปัญหาสุขภาพหรือโรคอะค่ะที่เป็นธงร่วมกัน
จริงๆเราก็จะต้อง ดูจาก การวิเคราะห์ของเรานะครับคือโรคอะไรก็ตามที่มันจะเป็นโรคระบาดนะครับแล้วก็สามารถจะพูดง่ายมีปัญหาเรื่องของการคุกคามภาวะสุขภาพของผู้คนในภูมิภาคนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราจะร่วมมือกันได้ทั้งสิ้นนะครับ รวมถึงการที่จะสร้างสิ่งที่เรียกว่า Training Center คือศูนย์ฝึกอบรมนะครับที่จะ สร้างพูดง่ายคุณภาพของ คนที่จะทำแลบให้มีขีดความสามารถมากขึ้นเพราะว่าแลบเนี่ยต้องการความแม่นยำนะครับต้องการคุณภาพระดับมาตรฐานเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เราต้องพัฒนาร่วมกันครับ
มีการกำหนดคุณสมบัติที่เป็นมาตรฐานร่วมกันบ้างไหมคะอาจารย์ มาตรฐานของแลบแต่ละที่อะค่ะ
จริงๆมันมีอยู่แล้วครับว่า ไม่ใช่เฉพาะเรื่องคนเนาะ
ค่ะ
มันมีหลายเรื่องนะตั้งแต่เรื่องของการจัดการเรื่องของระบบความปลอดภัยเรื่องของกำลังคนที่จะดำเนินการเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญทั้งสิ้นในการที่จะดำเนินการครับ
ในส่วนของโควิดอะค่ะที่ตอนนี้ WHO ก็มีการประกาศว่ายุติไปแล้ว นะคะ ในส่วนของแลบเองอะค่ะเราจะต้องมีการปรับระบบหรือว่าอะไรให้สอดคล้องยังไงบ้างไหมคะ
แน่นอนแม้ว่า WHO จะยกเลิกการเป็นเรียกว่า Public Health Emergency of International Concern เนี่ยนะครับ เขาก็ยังเตือนนะว่าเรายังต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะเฝ้าระวังสายพันธุ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยยังมีความจำเป็นครับเพียงแต่ว่าเราก็จะลดขนาดลงให้เกิดความเหมาะสมกับสถานการณ์ว่าสถานการณ์ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเราก็จะตรวจ อย่างที่ว่าเพียงพอต่อความจำเป็นในการจะบอกว่ามัน พูดง่ายกลายพันธุ์ไปมากน้อยแค่ไหนและจะมีโอกาสที่จะมีปัญหากับโลกของเราได้มากน้อยแค่ไหนครับ จะขอให้คุณเจสสิก้าทั้งสองท่านพูดสั้นๆแล้วกันนะครับเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เดี๋ยวพวกเราเดี๋ยวทางทีมงานเนี่ยอาจจะช่วยทำเป็นภาษาไทยให้เรา Please.
Thank you. It's wonderful to be here in Thailand to support this monumental meeting, bringing together 13 nations from around the Asia Pacific under the auspices of the Regional Public Health Laboratory Network. And as FIND, we're delighted to support through technical assistance amongst a range of other partners the terrific momentum behind the RPHLN to support this model of South to South Asian and Pacific supporting countries to support each other in the capacity building post the COVID-19 epidemic in their laboratory programs. So we're very excited to be here to support this program. Thank you.
Thank you. Okay, Jessica.
Oh, thank you. It's our honor as part of the Defense Threat Reduction Agency Biological Threat Reduction Program to be here as a longtime partner of the RPHLN, alongside our other donor partners such as FIND. This event is a culmination of several years of planning, and we're very happy to be able to participate together with RPHLN. Thank you.
โอเคขอบคุณนะครับโอเคครับนี่ครับครับสวัสดีครับ Thank you, thank you, thank you, thank you.